เพียงแค่ สามเดือนห้าเดือนหรือว่าหนึ่งปีสองปีห้าปีไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เป็นผู้สละโลกอุทิศชีวิตเพื่อพระธรรม ก็คืออุทิศชีวิตทั้งชีวิตนี้ ชีวิตที่ยังมีลมหายใจเหลืออยู่นี้จะไม่กระทำสิ่งอื่น นอกจากจะมีชีวิตเพื่อปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมเพื่อประโยชน์ส่วนตัวก็คือปฏิบัติธรรมไปจนกระทั่งบรรลุธรรมขั้นสูงสุด แล้วก็ปฏิบัติธรรมเพื่อผู้อื่นคือเพื่อประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ด้วยการนำธรรมะนั้นมาสอนมาบอกกล่าว ด้วย ความรู้ความสามารถเต็มสติปัญญาเต็มตามศักยภาพของตน เพื่อเป็นการคลอดบุตรทางวิญญาณ ตามที่เจ้าประคุณท่านอาจารย์ท่านพูดไว้ เพราะฉะนั้นการคลอดบุตรทางวิญญาณนี้ก็อาจจะเป็นการเผยแผ่อย่างธรรมดาธรรมดา คือไม่ได้เจาะจงตั้งใจถ้าเจาะจงตั้งใจอีกก็ขึ้นไปถึงขนาดที่ว่าจะต้องฝึกฝนอบรมเพื่อเป็นธรรมทูต ก็คงจะเคยได้ยินพระธรรมทูตใช่ไหมคะ ท่านเผยแผ่ธรรมะในประเทศด้วยแล้วก็ออกไปต่างประเทศด้วย เพราะฉะนั้นธรรมมาตาคือผู้ที่เป็นสมาชิกของธรรมมาตา ถ้าได้ฝึกปฏิบัติธรรมอย่างสูงสุด แล้วก็มีเนื้อมีตัวเป็นธรรมสูงสุดเท่าที่เป็นไปได้แล้ว ในขณะเดียวกันเจ้าประคุณท่านอาจารย์ก็มีประสงค์ที่จะให้ฝึกสมาชิกของธรรมมาตานี้ สามารถทำหน้าที่ของธรรมทูตหญิงได้อีกด้วย คือเป็นนักบวชหญิงที่ทำหน้าที่เป็นธรรมทูตด้วย แต่จะต้องเป็นธรรมทูตที่พร้อมทั้งความรู้ พร้อมทั้งประสบการณ์ในการฝึกปฏิบัติ แล้วก็พร้อมทั้งศักยภาพที่จะไปเผยแผ่สั่งสอนแก่เพื่อนมนุษย์ ดึงจิตใจของเพื่อนมนุษย์ที่ได้ยินได้ฟังนั้น ให้หันเข้ามามีศรัทธาประสาทะ จนเข้าถึงธรรม แจ่มแจ้งประจักษ์ในธรรมได้ตามควรแก่อัตภาพหรือตามควรแก่เหตุปัจจัยที่ได้ปฏิบัติฉะนั้นจึงจะต้องเป็นธรรมทูตที่มีศักดิ์ศรีนะคะศักดิ์ศรีสมแก่ความเป็นธรรมทูตเมื่อจะย่างไปแสดงธรรมอธิบายธรรมะแก่ผู้ใดอย่างไรก็จะสามารถก่อให้เกิดความเคารพนับถือยกย่องศรัทธาด้วยความจริงใจทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ ฉะนั้นการเป็นธรรมทูตก็ไม่ใช่ของง่าย ท่านจึงเน้นว่า ผู้ที่จะมาเป็น สมาชิกของธรรมมาตาหรือท่านสร้าง ธรรมาสมธรรมมาตาก็เพื่อผู้ที่จะสละโลกอุทิศชีวิตเพื่อพระธรรมโดยแท้ ทีนี้จุดมุ่งหมายนะคะ สรุปจุดมุ่งหมายที่เจ้าประคุณท่านอาจารย์ได้ ได้บันทึกไว้นั้นเพื่ออะไร จุดมุ่งหมายของท่านประการแรกก็เพื่อยกย่องพระคุณของมารดา ไม่ว่าจะเป็นมารดาของท่านใดแต่เป็นเพศหญิงนั่นเองยกย่องพระคุณของมารดา ยกย่องเพศหญิงกตัญญูกตเวทีต่อมารดา ให้มารดาคือเพศหญิง ได้รับประโยชน์สูงสุด ให้มารดาคือเพศหญิง ได้มีโอกาสคลอดบุตรทางวิญญาณ และเมื่อคลอดบุตรทางวิญญาณได้ก็ประสงค์จะให้โลกนี้มีธรรมะครองโลก มิใช่อำนาจครองโลก เงินครองโลกหรือวัตถุนิยมครองโลก หรือความเห็นแก่ตัวครองโลก ก็ทราบกันแล้วว่า ถ้าเป็นอำนาจครองโลกวัตถุนิยมครองโลก ผลที่เกิดขึ้นคืออะไรก็คือความร้อน อย่างที่ร้อนกันอยู่เดี๋ยวนี้ เพราะมันจะกระตุ้นเตือนแต่ในด้านฝ่ายลบ คือกิเลสตัณหาอุปาทานให้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าหากว่ามีธรรมะครองโลก แน่นอนที่สุด จะไม่มีกิเลสตัณหาอุปาทาน เข้ามารบกวนมาเบียดเบียนชีวิตของมนุษย์ แต่จะมีแต่ความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลแบ่งปันกัน ด้วยความรักด้วยความปรารถนาดี เพราะเป็นการให้แก่กันและกันอย่างปราศจากความเห็นแก่ตัว เห็นแต่แก่ประโยชน์สุขที่จะเกิดขึ้นแก่ส่วนรวม ส่วนผู้ที่จะพฤติปฏิบัติด้วยความไม่เห็นแก่ตัว ก็จะได้รับผลเหมือนกันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้รับผลนะคะ ผลนี้จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ก็คือมีความสุขสงบเย็นมีความอิ่มใจพอใจที่ได้กระทำอย่างนั้นเพื่อความสุขของเพื่อนมนุษย์จิตใจก็พลอยสุขสงบเย็นไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เรียกว่าจุดมุ่งหมายเพื่อให้ธรรมะครองโลก ถ้าธรรมะครองโลกเมื่อใด ไม่ต้องสงสัยว่า สันติสุขจะบังเกิดขึ้นในส่วนบุคคลและสันติภาพ จะต้องบังเกิดขึ้นในส่วนรวม ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของโลก จะเหมือนกันหมดทั้งโลก เพราะขึ้นชื่อคำว่าธรรมะ เป็นคำสากลนะคะธรรมะนี่เป็นคำสากล ถ้าจะใช้คำภาษาอังกฤษก็จะต้องใช้ว่าเป็น universal เป็น universal ไม่ใช่เป็นธรรมะของใครคนใดคนหนึ่งหรือศาสนาใดศาสนาหนึ่งโดยเฉพาะ เพราะธรรมะที่แท้จริงธรรมะสูงสุด ก็คือมุ่งการสอน เพื่อลดละความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวเป็นตน อันเป็นต้นเหตุแห่งความเห็นแก่ตัว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผู้ใดศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมจนมีธรรมะคลองใจอยู่แล้ว ก็ย่อมจะมีใจที่เป็นอิสระ ปราศจากความยึดมั่นถือมั่น ในความเป็นตัวเป็นตน เมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวเป็นตน ทุกขณะมีแต่ความว่างจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน จิตใจนั้นก็เป็นจิตใจที่ ไม่มีไม่มีเอ่อไม่มีช่วงไม่มีจังหวะที่จะมาเห็นแก่ตนเลย ทั้งหมดที่มีอยู่ในชีวิต ก็ทุ่มเทให้แก่การเห็นแก่ผู้อื่นเพื่อเกิดประโยชน์สุขเพื่อเกิดความสงบเย็นร่วมกัน นี่คือ คุณค่าสูงสุด อานิสงส์สูงสุดของการมีธรรมะครองโลก ถ้าพูดได้ปากเราอยากมีกันทุกคนแต่จริงๆแล้ว ในทางปฏิบัติ ส่วนมากก็มักจะหันหลังให้ธรรมะ และจากนั้นจุดหมายข้ออีกข้อหนึ่งก็คือเพื่อเสริมแทนภิกษุณีที่ขาดไป ตามที่พูดแล้วโดยพฤตินัยนะคะ โดยพฤตินัยไม่ใช่โดยนิตินัย คือทำหน้าที่เสมือนภิกษุณีที่ได้เคยทำในสมัยพุทธกาลแต่โดยพฤตินัย จะไม่มีการบวชเป็นภิกษุณีมีรูปแบบฟอร์ม ของเครื่องเอ่อของเครื่องนุ่งห่มในแบบของภิกษุณีเพราะทำไม่ได้ดังที่กล่าวแล้วเนื่องจากว่าขัดกับกฎระเบียบ ของฝ่ายเถรวาท ทีนี้หลักปฏิบัติ ในของธรรมธรรมาสมธรรมมาตาหรือเพื่อสมาชิกธรรมาสมธรรมมาตานั้นทำอย่างไรหรือให้มีอะไรบ้างก็ดังที่กล่าวแล้วเมื่อครู่นี้ว่า เจ้าพระคุณท่านอาจารย์ประสงค์ว่า จะให้มีปริยัติสูงสุดก็คือมีการศึกษาในเรื่องของธรรมะในด้านปริยัตินั้นให้มีสูงสุด สิ่งใดที่จะต้องควรเรียนรู้ ข้อธรรมะข้อใดที่ควรจะต้องเรียนรู้เรียนรู้ให้ทั่วถึง เรียนรู้ให้หมดเรียนรู้ให้มาก แต่สิ่งที่เป็น แก่นธรรม หรือเป็นแก่นของหัวใจเป็นธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงเห็นแล้วว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องสอนต้องบอกต้องพูด นั่นก็คือเรื่องของความทุกข์และการดับทุกข์ จึงผู้ที่จะต้องมีปริยัติสูงสุดต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของความทุกข์และการดับทุกข์อย่างรอบด้านอย่างทั่วถึงอย่างสิ้นเชิง นั่นก็คือต้องรู้เรื่องของอริยสัจสี่อย่างแจ่มแจ้ง ปฏิจจสมุปบาท อย่างกระจ่างชัด กฎของธรรมชาติกฎของไตรลักษณ์กฎอิทัปปัจจยตาก็ต้องชัดเจนอยู่ในใจ ถ้ารู้อย่างนี้ ก็จะเรียกว่าเป็นการรู้และเข้าใจธรรมะ จนกระทั่งจนกระทั่งสามารถจะนำปฏิบัติได้ต่อไป ในขั้นสูงสุดเพราะสิ่งที่กล่าวนี้เป็นแก่นใจหรือเป็นแก่นธรรมในพระพุทธศาสนา ทีนี้เมื่อมีความรู้ในทางปริยัติอย่างสูงสุดแล้วก็ต้องนำมาปฏิบัติให้สูงสุดอีกเหมือนกัน ก็คือปฏิบัติอย่างเต็มภาคภูมิ คำว่าเต็มภาคภูมิก็คือเต็มภาคภูมิของผู้บวชนั่นแหละค่ะ การมาเป็นสมาชิกธรรมมาตาก็เป็นเสมือนเป็นผู้บวช ความอุตสาหะภาคเพียรพยายาม ที่จะศึกษาให้เข้าใจ นอกจากนั้นก็ทุ่มเทสติปัญญาความสามารถ พลังทั้งหลายที่มีลงไปในการปฏิบัติ